พระกีสาโคตมีเถรี มีชื่อเดิมว่าโคตมี แต่เพราะมีร่างกายผ่ายผอม คนหลายคนจึงตั้งชื่อให้ใหม่ว่า กีสาโคตมี แปลว่านางโคตมีผอม ในชั้นเดิมนั้นเกิดในสกุลคนเข็นใจในกรุงสาวัตถี ในกรุงสาวัตถีนั้นมีเศรษฐีคนหนึ่งมีทรัพย์สินเงินทองมากมายถึงสี่สิบโกฏ แต่ต่อมาทรัพย์เหล่านั้นกลายสภาพเป็นถ่านไปหมด เศรษฐีจึงเกิดความเศร้าโศกเสียใจโดยความเสียดาย กินไม่ได้นอนไม่หลับ ร่างกายซูบผอมลงจากเดิม สหายคนหนึ่งมาเยี่ยมเยียน ได้ทราบสาเหตุความทุกข์ของเศรษฐีแล้ว จึงแนะนำอุบายที่จะทำให้ถ่านกลับกลายมาเป็นเงินเป็นทองได้ดังเดิม ว่า สหาย ท่านจงนำถ่านทั้งหมดนี้ออกไปวางที่ริมถนนในตลาด ทำทีประหนึ่งว่านำสินค้าออกมาขาย ถ้ามีคนผ่านมาผ่านไป พูดว่า คนอื่นๆ เขาขายผ้าขายน้ำมัน น้ำผึ้ง น้ำอ้อย แต่ท่านกลับเอาเงินเอาทองมานั่งขาย ถ้าคนที่พูดนั้นเป็นหญิงสาว ท่านก็จงสู่ขอนางมาเป็นสะใภ้ แล้วมอบทรัพย์ทั้งหมดให้แก่นาง ท่านก็จงอาศัยเลี้ยงชีพอยู่กับนางนั้น แต่ถ้าคนที่พูดเป็นชาย ท่านก็จงยกธิดาของท่านให้แก่เขา และมอบทรัพย์สินทั้งหมดให้แก่เขาโดยทำนองเดียวกัน วันนั้นนางกีสาโคตมีเดินเข้าไปในตลาด เห็นเศรษฐีแล้วนึกประหลาดใจจึงเอ่ยถามว่า คนอื่นๆเขาขายผ้าขายน้ำมัน น้ำผึ้ง น้ำอ้อย แต่ทำไมท่านกลับเอาเงินเอาทองมาขายเล่า เงินทองที่ไหนกันแม่หนู เศรษฐีกล่าว ก็ที่กองอยู่นี่ไงเล่า พูดแล้วนางก็กอบเต็มมือให้เศรษฐีดู ทันใดนั้นเศรษฐีก็เห็นถ่านในมือของนางกลายเป็นเงินเป็นทองจริงๆ จากนั้นเศรษฐีได้สอบถามถึงสถานที่อยู่และตระกูลของนาง แล้วได้ไปสู่ขอนางมาทำพิธีอาวหมงคลกับบุตรชายของตน แล้วมอบทรัพย์สี่สิบโกฏนั้นให้แก่นาง ทรัพย์เหล่านี้ก็กลับกลายเป็นเงินเป็นทองดังเดิม นางอยู่ร่วมกับสามีจนมีบุตรหนึ่งคน ในขณะที่บุตรของนางอยู่ในวัยพอเดินได้เท่านั้น ก็ถึงแก่ความตาย นางห้ามไม่ให้คนนำบุตรของนางไปเผา หรือไปทิ้งในป่าช้า จึงอุ้มร่างบุตรชายที่ตายแล้วนั้น เที่ยวเดินตามบ้านเรือนต่างๆ ว่ามียารักษาบุตรของนางบ้างหรือไม่ คนทั้งหลายพากันคิดว่านางคงจะบ้าไปเสียแล้ว จึงเที่ยวหายารักษาคนตายให้ฟื้น การตายของบุตรชายทำให้นางตกอยู่ในห้วงแห่งความทุกข์อย่างหนัก ถึงขนาดอุ้มศพลูกไปทุกหนแห่ง จนกระทั่งมาพบพระพุทธเจ้า
เมื่อ สองพันห้าร้อย กว่าปีก่อน พุทธะทำให้โลกมีความสุข เรายังรู้สึกถึงพระองค์ และจะเป็นแบบนั้นไปจวบจนวาระสุดท้ายของโลก
पुरुषार्थ कथा
นางกีสาโคตมี ผู้ให้กำเนิดบุตรน้อยน่ารักคนหนึ่ง ยังความปลาบปลื้มเป็นอย่างยิ่ง แต่อยู่ได้ไม่นาน บุตรน้อยของนางก็เสียชีวิต นางร่ำไห้เสียใจเป็นอย่างมาก จนสติฟั่นเฟือนครึ่งบ้า ไม่ยอมให้ใครเผาศพลูกชาย คิดเข้าข้างตัวว่า ลูกชายของตนยังไม่ตาย เพียงสลบไปก็เท่านั้น มิใหญ่ใครเขาจะกล้าบอกว่าลูกของนางตายแล้ว นางเที่ยวเสาะหาคนที่จะสามารถรักษาลูกชายของนางให้กลับฟื้นได้ ด้วยความน่าเวทนา เพราะเหตุว่านางกีสาโคตมีกำลังจะบ้าไร้สติ เพราะความรักลูกจนไม่ยอมรับความจริงของชีวิตว่ามีเกิดมีตาย ทางเดียวเท่านั้นที่จะช่วยบรรเทาความโศกเศร้าของนางได้ กีสาโคตมีดีใจปานประดุจได้แก้ว อุ้มศพลูกน้อยรีบเข้าไปเฝ้าพระพุทธองค์ แล้วกราบทูลว่า ข่าวว่าพระพุทธองค์มียารักษาลูกชายของหม่อมฉันจริงหรือ ขอพระพุทธองค์ประทานยาให้ลูกชายของหม่อมฉันเถิด ครั้งนั้น พระพุทธองค์ตรัสให้นางไปเอาเมล็ดผักกาดสักหนึ่งกำมือ และเมล็ดผักกาดนั้นต้องมาจากบ้านเรือนที่ไม่มีใครเคยตาย เมื่อได้มาแล้ว พระองค์จะทำยาให้ กีสาโคตมีอุ้มลูกน้อยไปเที่ยวขอเมล็ดผักกาดจากชาวบ้านทุกครัวเรือน มิได้แม้สักเมล็ดเดียว ถามว่าทั้งหมู่บ้านนี้ไม่มีครอบครัวไหนมีเมล็ดผักกาดหรือ หาไม่ได้ เขามีกันแทบทุกครัวเรือน แต่บ้านที่ไม่มีใครเคยตายเลยนั้นไม่มี นางเดินจนเขาอ่อน ก็ยังไม่ได้เมล็ดผักกาดแม้แต่เมล็ดเดียว ฉับพลันทันใดนั้น นางก็ได้คิด และคิดได้ว่า ความตายเป็นสัจธรรมแห่งชีวิต สิ่งใดมีเกิด สิ่งนั้นก็มีแตกดับไปในที่สุด เมื่อคิดได้ดังนี้ แสงสว่างแห่งปัญญาก็โผล่ขึ้นมากลางใจ ความโศกเศร้าที่แบกรับมาจนหนักอึ้ง ก็ผ่อนคลายเบาบาง จิตใจสดชื่นโปร่งโล่งสบาย ดังหนึ่งวางภาระหนักลงแล้ว นางจัดการเผาศพลูกชายตัวเอง แล้วเดินเข้าไปเฝ้าพระพุทธองค์ พระพุทธองค์ตรัสถามว่า ได้เมล็ดผักกาดมาหรือไม่ ก็กราบทูลว่า ไม่ได้พระเจ้าข้า เพราะแต่ละครอบครัวล้วนมีคนตายแล้วทั้งนั้น บัดนี้หม่อมฉันนึกได้แล้วพระเจ้าข้า ทุกคนที่เกิดมาล้วนต้องตาย หม่อมฉันปลงได้แล้ว ไม่โศกเศร้าเสียใจแล้ว พระพุทธองค์ตรัสว่า บัดนี้เธอรู้แล้วใช่ไหม ว่าคนที่เกิดมาต้องตายทุกคน มันฉุดคล้าเหล่าสัตว์ไปสู่ความตายทั้งนั้น แล้วตรัสโสลกธรรมสั้นๆว่า มฤตยู ย่อมพาชีวิตของคนที่ยึดติดมัวเมาในบุตรและทรัพย์สินไป ดุจเดียวกับกระแสน้ำหลากมาพัดพาเอาชีวิตของประชาชน ผู้นอนหลับไหลไปฉะนั้นแหละ
ทุกคนที่เกิดมา ล้วนแต่ต้องตาย นี่คือกฎของธรรมชาติ ไม่ว่าจะเด็ก หรือว่าแก่ ไม่ว่ามีความรู้หรือโง่เขลา ทุกคนต้องพบความตาย พระจันทร์เผยความจริงนี้ ทุกค่ำคืนบนท้องฟ้า มันผุดขึ้น แล้วก็สว่างไสว ในคืนจันทร์เต็มดวง มันจะกลมมนสวยงาม ในคืนข้างแรม มันก็จะหายไป แต่มันไม่ได้หายไปไหนเลย มันก็แค่ซ่อนตัวเท่านั้น ลูกเจ้ายังมีชีวิตอยู่ มีชีวิตอยู่ในหัวใจของเจ้า นี่คือความจริงอันสูงสุด ทุกครั้งที่มีการเกิด ย่อมมีความทุกข์อยู่กับมนุษย์เป็นเงาตามตัว เหตุผลของความทุกข์ คือการยึดติดกับวัตถุต่างๆ ทั้งที่เจ้ารู้ดี ว่ามันไม่จีรัง
พระพุทธ เราจะเป็นอิสระจากมันได้ยังไง
เราต้องปลุกสติขึ้นมาถึงจะได้รับ อิสรภาพ สิ่งที่เกิดขึ้นกับเจ้า ไม่ว่าจะเป็นความทุกข์หรือความสุข จงตั้งมั่นอยู่บนทางสายกลาง บนเส้นทางนี้ ความทุกข์จะมาลายหายไป และเจ้าจะพบความจริงอันสูงสุด และเมื่อ สติของเจ้าได้ตื่นแล้ว เจ้าก็จะรู้ว่าการเกิด และการตาย การอยู่ร่วมกัน และพลัดพรากเป็นสิ่งเดียวกัน
สิ้นสุดพระธรรมเทศนา กีสาโคตมีก็ได้บรรลุโสดาบันปฏิผล กราบทูลขออุปสมบทเป็นภิกษุณี เมื่อบวชแล้วได้นามตามเดิมว่า พระกีสาโคตมีเถรี วันหนึ่ง ขณะพระกีสาโคตมีถือตะเกียงให้สว่างในวิหาร เห็นเปลวประทีปลุกแล้วก็หรี่ลง ลุกแล้วก็หรี่ลงเช่นนี้ตลอด จึงได้กำหนดเอาแสงประทีปเป็นอารมณ์กรรมฐาน แล้วเกิดความรู้ขึ้นว่า ชีวิตสัตว์ทั้งหลายดุจเดียวกับแสงประทีป เกิดขึ้นแล้วก็ดับ ดับแล้วก็เกิดขึ้นใหม่ เวียนว่ายอยู่ในวงจรแห่งการเกิดดับอยู่ไม่นานเท่าไหร่ จนกว่าจะบรรลุนิพพานนั้นแล ฉับพลันแสงสว่างเรืองรองก็ฉายมา ปรากฏประหนึ่งว่าพระพุทธองค์เสด็จมาประทับต่อหน้า พระสุรเสียงกังวานว่า ถูกแล้วกีสาโคตมี ผู้ใดเห็นแจ้งในพระนิพพาน แม้จะมีชีวิตอยู่เพียงวันเดียว ก็ยังประเสริฐกว่าผู้ที่มีอายุตั้งร้อยปีแต่ไม่เห็นแจ้ง สิ้นสุดพระพุทธภาษิต พระกีสาโคตมีก็ได้บรรลุพระอรหันตผล พร้อมปฏิสัมภิทา พระกีสาโคตมีเถรีได้รับยกย่องจากพระพุทธเจ้า เป็นเอตทัคคะ คือผู้เป็นเลิศกว่าผู้อื่น ในทางทรงจีวรเศร้าหมอง เป็นสตรีที่มีบทบาทในความจรรโลงพระพุทธศาสนาอย่างดี หนึ่งในคุณธรรมที่ควรถือเป็นแบบอย่างที่จะยกมาดังนี้ คือเป็นผู้มีความคิดฉับไว คนส่วนมากเมื่อจมอยู่ในห้วงแห่งความทุกข์ มัวเมาลุ่มหลงในความผิดบางอย่าง ยากนักที่จะได้คิดและถอนตัวได้โดยง่าย แต่พระกีสาโคตมีเถรีนี้ กลับเป็นข้อยกเว้น ในขณะที่เดินเสาะแสวงหาเมล็ดผักกาดจากเรือนนี้ไปเรือนโน้น เมื่อได้ยินว่าทุกครัวเรือนต่างก็มีคนตายทั้งนั้น นางก็พลันได้คิดในเวลาไม่ช้านักว่าชีวิตนี้ไม่เที่ยงแท้ ทุกคนจะต้องตาย ไม่ได้ตายเฉพาะบุตรของนาง การได้คิดหรือคิดได้ก่อนที่จะสายเกินไปนี้ นำนางออกจากความมืดสู่แสงสว่างของพระธรรมได้ในที่สุด เมื่อประสบความทุกข์ยากหรือปัญหาหนักๆทุกอย่าง ให้ตั้งสติ พยายามคิดหาทางออกในอีกมุมหนึ่ง ไม่พึงจมอยู่กับความทุกข์หรือปัญหานั้นอย่างเดียว แล้วก็จะพบแสงสว่างในที่สุด
जन जन तक पहुंचाना है। उदार हृदय, दयालु वचन, सेवा में अर्जित जीवन और करुणा।